ได้คู่ดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่จะได้คู่ดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเขามักจะมีเส้น มีเส้นพฤหัสที่สวยนะครับตรงนะครับไม่มีตำหนิไม่มีรอยแตกแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายลายพาดผ่านนะครับคนเหล่านี้มักเป็นคนที่มีการศึกษาดีนะครับ มีอำนาจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปกครองคนได้นะฮะ ลูกน้องเชื่อฟังนะครับ มักได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะครับเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะฮะเนินคุณธรรมนี้แหละนะครับหมายถึงว่าเขาจะมีบ้านนะฮะแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายปกป้องคุ้มครองนะครับจากการเสื่อมเสียทั้งหลายแหล่นะครับที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะครับคนพวกนี้จะมีสมบัติร่ำรวยนะครับแล้วก็ผู้จาควรเชื่อถือคนพวกนี้สามารถเล่นการเมืองได้นะครับถ้าใครมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสนะครับคุณจะได้รับการยอมรับจากคนส่วนมากนะครับ อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือดอกจันที่เกิดขึ้นบนเนินพฤหัสหมายถึงความร่ำรวยรุ่งเรืองความมั่งคั่งนะครับ สัญลักษณ์สุดท้ายที่เราจะพูดถึงที่เกิดขึ้นบนเนินพฤหัสก็คือสัญลักษณ์ของกากบาทนะฮะกากบาทเป็น สัญลักษณ์เดียวที่เกิดขึ้นบนเนินพฤหัสแล้วดีนะครับ เพราะว่าจะ เป็นสัญลักษณ์ของคู่ครองที่ดีนะครับหลังแต่งงานชีวิตคุณจะมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ